พุทธรักษาด่าง ปลูกไว้ในกะละมังแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นไปสเปะสปะหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้กะละมังเราก็จะเจาะก้นนะคะ เจาะก้นค่ะ แต่เราจะบังคับไม่ให้เขาทอดหน่อออกไปสเปะสปะ ไม่งั้นโอ้โหยาวไปเป็นเมตรสองเมตรเลยนะคะ กระจัดกระจายไม่สวยงามค่ะ อันนี้มีดอกสีส้มเลิศมาก ดิฉันชอบความใบค่ะ มีดอกก็ดีนะ แต่ว่าชอบความฟอร์มใบ แล้วก็ความสีของใบ ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้เอามาปลูกไว้ตรงนี้เพราะว่าน้ำมันไหลมาลงตรงนี้นะคะ ทุกคนดูทางเดินดิฉันสิ ยังไม่สำเร็จนะคะ ทางเดินเราต้องทำใหม่ทั้งหมดค่ะ ก็เลยเอาพุทธรักษามาไว้ที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ ก็จะโดนเชื้อรานิดนึง เดี๋ยวจะต้องตัดออกให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่เป็นบริเวณที่น้ำไหลลงมา ก็เขาก็จะได้ดูดซึมเอาน้ำได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่อยู่ในน้ำปริ่มๆได้ค่ะ แช่น้ำปริ่มๆได้ ให้ดอกออกมาแล้วสวยงามมากเลย อืม สวยไหมคะทุกคน?